ว่าโพสไหนก่อนเพราะว่าหลายโพสแล้วเกินมียามีโพสยาวบอกว่าคุณแม่ไม่ได้ไม่ได้เรียนอ๋อโอเค,อเคสิ่งที่ผมโพสไปเนี่ยผมพูดจากความจริงทั้งหมดนะครับผมพูดจากความจริงจากใจด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้สัมผัสเองนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยไม่เคยได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็เราก็พอรู้มาจากเพื่อนเราบ้าง นะครับว่าตลอด20ปีเนี่ยเราเจอใครบ้างอะไรบ้างคือสิ่งที่ผมโพสต์อ่ะผมก็พูดจากความจริงทุกอย่างครับผมอย่างอย่างตัวที่ต้องจับกับแฟนเอๆสนิทกันตรงระยะเวลานานมาก็แบก็เกิน20ปีครับพี่ตลอดระยะเวลา20ปีเราไม่เคยเจอแม่เลยไม่เคยเจอเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วใจตรงนี้มีมีพวกพูดถึงครือว่อะไรแบบหนไม่เคยมีพูดถึง ส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดถึงแต่คุณพ่อและตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างมีความสนิทสนมกับคุณพ่อไปต่างจังหวัดกับคุณพ่อบ่อยนะครับแล้วก็ตัวผมเองก็ต้องบอกว่าผมก็ไปนอนบ้านแตงโมบ่อยนะไปนอนบ้านแตงโมบ่อยแล้วก็ไปทำกับข้าวกินกันบ่อยแต่ว่าไม่เคยเจอคุณแม่เลยไม่ได้แค่เดียวครับยังยังตอนแต่ยางตอนนั้นก็แต่ใจร้อน ต้องบอกว่าที่ตัดสินใจเพราะวนั้นนะเพราะว่าเป็นคุณแม่ให้สัมภาษณ์หรือคุณพ่อนะครับว่าว่าอ่านั่นแหละรครับนั่นแหละครับเรื่องเรื่องเรื่องเ,เ,เดียวเ,เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่อยากให้พูดถึงกับผู้เสียชีวิตแล้วครับอยากให้พูดถึงกับคนที่มีชีวิตอยู่เสียมากกว่าเพราะว่าคนเสียชีวิตแล้วมาตอบโต้อะไรดร้วยไม่ได้นะครับ เราจกโพสไป,ไปวอนนั้นแล้วมีฟีดแบ็กกับมาว่าคนกตัดสินใจลบโพสไปใช่ครับต้องบอกว่าที่ตัดสินใจลบโพสเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีเพื่อนในเฟซบุ๊กของเราเนี่ยแชร์โพสของเราไปแล้วก็ใช้คำหยาบคายแท็กไปหาคุณแม่นะครับในฐานะเราที่เราเป็นคนโพสเองเนี่ยเราก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับรู้สึกไม่สบายใจว่าว่าต้นเหตุของโพสนั้นนะมันมาจากเรา อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็เลยแต่เออลบดีกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ตัดสินใจลบเนี่ยเขาคิดว่ายังไงค่<ม>าวกาต้องเอาไปลงอยู่แล้วนะครับผมเรียกาสเรอคุณแม่หรือ,อคคุณแม่บ้างเนี่ยแยก่วงระยะหนังหลังเป็นหนึ่งเดีกันหลังจากที่เราเลิไปเออไม่มีเลยครับไม่มีโอกาสได้เจอกับกับคุณแม่เลยครับคงเป็นเพราะว่าอย่างหนึ่งคงเราทั้งคู่คงไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันด้วยนะครับบางทีคุยกันแล้าอาจจะไม่มีอะไรอย่างที่ ที่ประชาชนชาไทยคิดก็ได้นะครับยง้กมเจอม่เรอยากจะคุยตรงประเด็นไหนครับก็ยกมือไหวปกติครับแต่คงไม่คุยเรื่องแตงโม,มครับวันนี้<อ>วันนี้ตั้งใจจะเข้าไปสวนสดีคุณแม่เลยรมีครับถ้าเกิดว่าเจอคุณแม่ในฐานะที่เราเป็นเด็กเ,เราสวัสดีหมดนะครับคี่ต้องคิดว่าคุณแม่จะรู้ัเรา่เปลาใลว่าหลังว่าเราเป็นคนเก ถ้าจะรู้จักก็น่าจะรู้จักจากข่าวอะไรครับพี่จากข่าวนะครับแต่ว่าคงจะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าโมเคยพูดได้ฟังหรือเปล่านะครับแล้วก็แต่ส่วนพี่ชายเ้ารู้จักเราละทำวันก็ได้มีโอกาสนี่นั่งคุยกับพี่ชายเขานะครับพี่ชายเขาก็เห็นโพสต์ทุกอย่างนะครับเราก็บอกไว้ว่าเราไม่ได้มีอคติหรือว่าอยากจะมีเรื่องกับใครทั้งสิ้นเราพูดจากความจริงนะครับผมต้องพิสว่าอย่างไรบ้าเป็นแค่คน มไม่ต่อยว่าอย่างไงก็พี่ต่อยก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรบรกว่าพี่เข้าใจเราก็บอกขอเขาว่าสิ่งที่ผมโพสเนี่ยผมไม่ได้จะมาเรียกเล่นตีเรียกกระแสใดใดทั้งสิ้นนะครับมันคือสิ่งที่ตัวเราเองรู้สึกแล้วก็รู้จักจ,กจริง,ร,งรู้จักแค่ไหนระดับไหนเราก็พูดไปอย่างนั้นเพราะเรามันรู้จักจริงๆครับแล้วก็ผมตรง ิดท้ายโพสอะรู้สึกว่าถ้าผมพูดอะไรผิดไปผมก็ขออภัยท่านด้วยแล้วมีคงการประเภทนี้มแต่กระการว่ายงานกระแสอะไรอย่างเงี้ยกับกระแสอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีครับก็มีครับแต่ว่าต้องบอกว่าโมเองเนี่ยผมไม่จำเป็นที่จะเป็นต้องไปบอกกระแสอะไรอยู่แล้วเราเราไม่ได้อยากจะมามีชื่อเสียงอะไรเพราะเรื่องอย่างนี้เลยคือขอจำตรงว่า มีแต่ความเสียใจเนาะแล้วกนะ็อีกอย่างหนึ่งันไม่ไอยากที่จะมามีชื่อเสียงหรือว่าคนมาติดตามเราเพราะว่าสื่อให้ความสนใจผมไม่อยากมีอย่างนี้ครับอยาอตตอนนี้ได้อัเราสบายใจโอ้โหต้องบอกว่าสบายใจขึ้นมากที่สุดเลยครับเมื่อวานเนี้ยเราเองอยู่ในงานเนาะเราก็ได้ฟังคุณแม่พูดนะครับเราเองรู้สึกว่า สบายใจมากที่สุดนะตั้งแต่เกิดเรื่องมานะครับแล้วก็รู้สึกว่าแม่อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเพื่อนเราแล้วอย่างเงี้ยฮะอยากจะรู้ว่าความกระจ่าที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรใครโกหกอะไรเง,งี้ยครับผมคิดว่าการอ้กระสพจะคืนความเป็นธรรมให้กับแตงโมได้มากแค่ไหน ว่าการอายะศพจะคืนความยุติธรรมให้เพื่อนได้มากพอสมควรครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยรู้ว่าสาเหตุการตายเนี่ยมันตรงกับที่ทั้ง5ท่านที่อยู่บนเรือสอบสวนหรือไม่นะครับเราคิดว่าน่าจะได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดเหมือนกันครับส่วนตัวเองในจุดไหนยังมีประเด็นตรงไหนที่อยากสงสัยไหมครับเรื่องสงสัยเรื่องสงสัยผม ผมคงไม่ได้สงสัยอะไรครับก็คือ,นอคในฐานะเพื่อนเองเนี่ยผมก็ก็ไม่ได้สงสัยอะไรครับก็ดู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 ว่า,าผู้สอบสวนเนี่ยผู้ตรงกับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยหลักฐานอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากท่านตำรวจเลยนะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้มาจากท่านตำรวจเลยมันมาจากพี่น้องประชาชน ที่แชร์ลงในโลกโซเชียลเสียมากกว่านะครับทั้งๆท,ที่ความจริงแล้วเนี่ยมันควรจะมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้แถลงว่าหลักฐานนี้ได้มานะหลักฐานนี้ได้มานะมันควรจะเป็นแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้จากจับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยทําไม่แต่ครั้งเดียวครับผมไหลายๆคนพูดในเสียงเดียวกันเลยว่าข้อมูลน,น,นั้นก็ใจะเหมือนกักปิดไว้ก็ใช่แจะเยอะเหมือนกัน แบบนั้นครับผมคืออย่างที่ผมโพสต์ไปวันนี้เนี่ยคือเราก็ตั้งข้สงสัยนะในฐานะที่เราเป็นเพื่อนสนิทว่าทําไมวันแรกที่เกิดเหตุเนี่ยหลังจากที่คนถ่ายคลิปเนี่ยเราก็เห็นในคลิปอยู่แล้วว่าคนที่อยู่บนเรือเนี่ยหน้าแดงอยู่แล้วถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่มีคอนเนคชันเนี่ยถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยคุณจะปล่อยเขาหรือเปล่า แต่เนี่ยคุณปล่อยให้เขากลับบ้านไม่ได้ไงทั้งที่มีคนบนเรือลำนี้เสียชีวิตไปย่<ม>อยังหาตัวยังไม่เจอคุณปล่อยเขากลับบ้านไม่ได้ไงอันนี้คือข้อสงสัยของเพื่อนทุกคนที่สงสัยครับแต่ว่าในใน,ในส่วนตัวเราก็อยากจะติดตามคอดีของติดตามแล้วก็สู้ต่อไปครับสู้สู้ส่อไปจนกว่าจะบวชถึงแม้ว่าเราจะจะเปบวชแล้วเนี่ยผมก็จะให้แฟนผมเป็นคนตามต่อครับ ก็แทนไว้ตอนแรกอ่ะต้องบอกว่าคุยกับโมก่อนเลยนะครับบอกว่าเรจะบวชให้เจ้ากรรมในวรเพราะผมเองอ่ะเพิ่งประสบอุบัติเหตุมาเมื่อ6กเ็ดเดือนที่แล้วจนเสียชีวิตไปเลยนะฮะแล้วก็ฟังหัวใจขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ไปเจอโมงานรับปริญญาที่มรงสิทธิ์โมก็บอกว่าอย่างนั้นให้ผมเข้าไปคุยกับพระก่อนหลังจากที่ผ่านแตคขั้นที่สี่เสร็จแล้วนะฮะที่นิ้วเนี่ยฮะแล้วก็ ผมก็ได้เข้าไปคุยกับพารแล้วโมวบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเป็นหือร่มให้นะครับเพราะว่างานบวชผมครั้งแรกเนี่ยที่พี่อ้าําพัชราภาเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็โมก็ไปคนแรกโมก็ไปรอผมแต่ช้าทั้งที่เราเป็นหน้าเองยังยังสายเลยเพราะว่าเราต้องซ้อมบทนะฮะต้องซ้อมบทเลยทําให้เราตื่นสายก็คุยกับโมวไว้ว่าเออจริงเราจะบวชนะแล้วตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะบวช15วันให้กับเจ้าก,การรมในเวก็บอกมันนะว่าออดีละที่เขาไม่เอาชีวิตเราไป แต่ตอนนี้เนี่ยในเมื่อมันเสีย<ช>ผมก็จะบวดเลยหนึ่งเดือนครับมีระดาดตั้งใจเป็1 1> นหนึ่งเดือนก่อนใช่ไหมถึงมาตอนนี้ใช่ครับหนึ่ง <1 S 2> <1 S 1> เดือนครับหนึ่งเดือนบวชพระเจ้าวันนั้นอันนี้น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ยังติดฟังกันอยู่ที่เขาอยากจะปไปบวชใน้เราครับผมอันนี้คือแผนในกานรบวชอันกำหน,ออนหดวันหรือยังกำหนดวันแล้วครับว่าบนหัววันที่สิบเก้าครับแล้วก็ทำพิธีบวชเนี่ยวันที่ยี่สิบมีนาครับแต่ว่าผมโชคดีที่ว่า พี่ก้องปิยะกับพี่ท็อปดารีนุชเนี่ยเป็นเจ้าภาพให้นะคบขอขอขอที่จะเป็นเจ้าภาพให้ก็มีหลายท่านที่จะไปร่วมครับคิดว่าวันนั้นถ้าเกิดว่าสื่อมวลชนไปก็น่าจะได้เห็นดาราอยู่หลายท่านครับที่ไหนอะไรวัดอะไรที่เพชรเกษมหอดที่เก้าครับที่วัดทองเนียมครับก็ที่นี่จะเป็นวัดธรรมยุทธ์นะครับแล้วค่อนข้างจะเร่งเพ่งมันจะถูกกับ กับวลิจเราที่เราเคยบวชที่จังหวัดนครนายกเมื่อก่อนครับอย่างนี้ในส่วนตัววันนี้เล่นข้อมูลนะว่าจะไปเสร็จซึ่งเนี่ยตัวเราก็อยังถู้ว่าถ้าได้บวชแล้วเราอยากตามตามก็ตามเพื่อนเพื่อนเดียวครับขอให้ความจากนะครับว่าทุกอย่างที่มันแคบเพื่องใจหรือว่าประชาชนคนไทยสงสัยเนี่ยแล้วคนที่สงสัยเนี่ยมันไม่ใช่คนที่ไม่มีหัวเราะไปท้าที่สงสัย แต่และคนที่สงสัยเนี่ยคือคนที่มีพื้นฐานทางสังคมมีความรู้ทั้งสิ้นนะครับที่สงสัยอย่างเช่นหมอคอนเทปอย่างเงี้ยหมอคทิเท์ท่านจะบอกว่าแปลกเลยอย่างเงี้ยท,ท้งที่หมอคอนเทปท่านปิดคดีมาไม่รู้จีคดีแล้วแล้วท่านก็เป็นพอในการผ่าศพมาก่อนอย่างเงี้ยครับเรา,เาก็เชื่อมัน่นเชื่อมัน่นคุณหมอมากๆครับก็รอคำแถลงจากคุณหมอแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรายังไม่ได้ยินคำแถลงจากคุณหมอเลยครับแม้แต่ครั้งเดียว